สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINERANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มารีวิวตัวหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า วันนี้มีหัวข้ออยากจะมาพูดคุยกันนะก็คือ น่าจะเป็นถึง collabo ในเดือนนี้นะเพราะว่า ทั้ง3 ID ผมรู้สึกว่าจะเปิดได้ตัวที่ต้องการครบทั้ง3 ID นะไม่ว่าจะเป็น ID หลักที่เปิดได้ จอมานริโมรุนะครับ ID ที่2ก็คือ ID ทนาย ได้ เดียโบนะครับและ ID ที่3ก็คือ ID นี้ก็ได้จอมานริโมรุในช่วงเช้านะครับก็ได้จากตั๋วกาชาฟรีนะ ตั๋วกาชาฟรีน่าจะเป็น20ใบนะโอเคก็ได้มาแล้วนะก็ ในแต่ละทีม หลักผมต้องการธาตุน้ำเนื่องจากธาตุน้ำผมไม่ทะลุมาตะเพราะว่าใช้เป็นโพไซดอนแล้วก็เจสสิก้าบัตเต้นนะโอเคแล้วก็ID ที่2ที่เป็น ID ทนายผมไม่มีตัวชนนะเพราะว่า เอเรนมันเป็นตัวชนแบบกึ่งๆมันป่วน เพราะว่าถ้าเอเรนข้ามไปก็จะไม่มีตัวรับ damage แถวหน้านะก็อยากได้เดียโวมารับ damage แล้วก็ความสามารถในเปิร์ เล่นกับฮิมาวารินะก็คือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนะครับโอเค ส่วน ID นี้ได้มาเมื่อเช้าผมคิดว่าผมจะปรับเปลี่ยนเอาแซนลี่ดาวิชีออกนะครับก็ ทำให้ ทีมผมมันเพิ่มแร่ 1,000 หน่วย 3 ตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซซึนะนะแล้วก็บากิห่วงด้วยไปด้วยท่านจอมายริมารุก็รู้สึกว่าเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ดวงหมดแล้วมั้งในปีนี้เพราะว่ามันแทบจะเป็นไปได้ยากมากเลยนะเพราะว่าในแต่ละครั้งที่ผมเปิดเนี่ยมันจะมี1-2 ID จะเปิดไม่ได้ตามที่ตัวต้องการนะ ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าปีนี้มันอะไรแปลกๆหรือเปล่านะเพราะว่า มันจะเล่นแต่ต้นปีเลยเหรอหรือว่า <laughs> จะดวงดีแต่ต้นปีแล้วก็จะไปซวยช่วงท้ายปีหรือเปล่านะโอเค ผมก็อาจจะเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าถ้าช่วงท้ายปีมันแบบ มีตัวเก่งๆมานะก็อาจจะแอบเสียดายเหมือนกันนะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ถึงตอนนู้นก็คงจะไปคิดอะไรมากนะจะมาก็มานะผมคิดว่าก็ทำได้แค่ ดองรูบี้ดองตั๋วไว้ก็แค่นั้นเองนะบทจะได้ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วกันนะโอเคก็ คงจะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมาสาธยายเรื่อง ดวงเดือนนี้ว่ามันหมดไปแล้วแล้วมั้ง แล้วก็เดือนนี้ผมยังไม่ได้ จะว่าไงดี ยังเปิดไม่ได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็น ID หลักหรือ ID ทนายนะ2 ID นี้ผมอยากได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนมากนะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็น เอมิเลียทั้ง2 ID นะ เพราะว่า ID หลักผมมีเอมิเลีย ID ทนายผมมีเอมิเลียบวกเลมนะ ก็ อยากจะได้ สักชิ้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็น สุดยอดดาบนะ หรือว่าเป็น ดาบของริโมรุนะผม คิดว่าถ้าได้มามันจะทำให้ ID หลักหรือ ID ทนายเนี่ย มันยกระดับขึ้นได้ไกลนะ โอเค ก็ น่าจะ เก็บ ruby กันสัก 2 อาทิตย์นะมั้ง ดีไม่ดีอาจจะเติมแพ็คไปด้วยนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะไม่เป็นน้อยๆนะที่ผมจะเติมนะ เพราะว่า ยังมันยังมีโอกาสที่จะมาในรอบถัดๆไปอีกนะ ก็หวังว่านะ โอเค คลิปนี้ก็มาบ่นกันสักเท่านี้นะ เดี๋ยวไปตี PVP ทิ้งท้ายหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวไปตี PVP ทิ้งท้ายสัก 2-3 ตานะ โอเค ID นี้ ถามว่าแพ้ทางไหนบ้างนะ คงคิดว่าน่าจะเป็นธาตุน้ำนะ เพราะว่า ตัวหลักๆของผมมันหนักไปทางธาตุไฟนะ ไม่ว่าจะเป็นบากิ หรือว่า ตัวชนอย่างเจ้าคิริวนะ โอเค แต่ผมก็มีเอเรนนะ เอเรนเซซึนะเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งก็ ตัวแบบเหมือน skill เหมือนจะดีนะ แต่การใช้งานบางครั้งมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ก็แอบแบบ ยังไงล่ะ กากๆอะ <laughs> มันจะถามว่าเก่งแต่ไม่โกงไหม แต่ความสามารถมันดีนะ แต่ความสามารถมันเพิ่มได้ 1,000 หน่วยเลยนะ โอเค ไป อย่างน้อยเจ้าบาร็อกนะ ผมก็มีเกียร์โจมตี skill ตัวแน่นอนที่สุ่มมาได้นะ โอเค ก็เป็นกรงเล็บของเดียโบหรือเปล่านะ โอเค ตามนั้นนะครับ ไปตีไป โอเค ก็รู้สึกว่าอาจจะเล่นได้ง่ายนะในช่วงนี้ เนื่องจากบอทมันแบบไม่ค่อยจะ โหดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าบอทในช่วงนี้ แปลกๆอยู่นะ ทั้งเกม ตั้งรับของบอทมันแบบ ดูเหมือนแบบปล่อยเกินไปอ่ะ ทั้ง3 ID นะที่ผมเล่นนะ ก็รู้สึกได้เลยว่า มันชนะง่ายไปหรือเปล่านะ บางครั้งโอ้โหจะชนะแต่ละเกมเนี่ยยื้อแล้วยื้ออีกนะ บางครั้งก็ต้องใช้แบบจังหวะของเกมแบบลงน้ำแข็งบ้าง ลงพัดพายุลงอมตะ ลงน้ำแข็ง ลงลูกไฟอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ช่วงนี้แบบแป๊บแป๊บตายแป๊บแป๊บตายเลยนะ ผมโดนแล้วให้แล้วล่ะ หรือคิดว่าตัวเกมอาจจะได้ยินผมหรือเปล่านะก็เลยจัดหนักให้ซะเลยนะ โอเค กระตุกจิตกระชากใจไปดิ ก็ดาวิชีทำให้เครื่องหนักเลยนะ ไปก็ชิวๆไปนะ โอเค มา ไปอีกสักตาแล้วกันนะ โอเคเราก็ไปแล้ว ก็พูดคุยสำหรับเดือนนี้แล้วกันนะ โอเค เดือนหน้าก็ครบรอบ9 ปีหรือเปล่านะ โอเค ก็หวังว่าจะมีของดีๆแจกนะ โอเค แต่ละ ID ผมก็คิดว่าอยากจะได้ กบ9ดาวอยู่นะ เพราะว่า <laughs> บากิอยากให้ทำบากิ max ไปเลยนะ แต่ผมก็แอบเสียดายว่าถ้าไม่ทำบากิ max ผมน่าจะทำเจ้าบาวล็อก max ไปเลยนะอันนี้ก็ถือว่าอ่ะพลาดไปแล้วกันเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่นะ โอเค ไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีมนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า มันเปราะบางหรือเปล่านะ รู้สึกว่าเปราะบางเป็นพิเศษนะ โอเคดูแต่ละตัวนะ แป๊บเดียวนะตุยหมดแล้ว เอเรนผมช่วงนี้เอเรนก็เป็นอีกหนึ่งตัวรู้สึกว่าแบบช่วงนี้มันไม่ว่าจะเป็นเกมเล่นเองหรือเกมตั้งรับนะป่วนมากเลยนะ การที่ข้ามไปแบบโอ้โห ชิดหน้าป้อมศัตรูเนี่ยป่วนชิบหายไววอดเลยนะ ก็ ถือว่าก็ยังเก่งอยู่นะสำหรับเอเรนนะ โอเค ไปประมาณนั้นแล้วกันนะ มาคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ